นะฮะ FC มาเยอะเลยนะ นะเต็มลานเลยนะทุกคนนะฮะตลอดทั้งวันวันนี้แล้วนะผม นะลมค่อนข้างพัดแรงนะฮะอากาศก็หนาวหนาวเย็นๆนะไม่รู้ว่าช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นกับอุณหภูมิในประเทศไทยนะฮะ นะปักขี้ดื้อของเราก็หลับปุ๋ยอยู่บนรถนะฮะ <laughs> โอ้ สบายเลยนะฮะลมพัดวอยๆ นิกกี้นั่งคอยใครอยู่ นะตอนนี้พระอาทิตย์ตกดินสวยมากเลยนะทุกคน
วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่
ฟังแต่ตามตามที่กกอกแล้วค่ะ
ปู่ปา
โดยเฉพาะคุณจิมมี่
ริจิตคำชู
คุณเหน่งมีเดย์
ให้ ลูกอยู่สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่าง
จ่าอาร์ต จ่าอาร์ตมาค่ะวันเนี้ย
ได้ปู่นำพา
ไม่เห็น
ให้ลูกก้าวข้ามปัญหา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงมาหา
หล่อนี่อะไรนะ
ปู่
จ่าเอ็มเออ ของของเราอยู่กล้องเราถ่ายแล้วเขาถ่ายแล้ว โอเคขอบคุณนะคะ
โอ้ตะวันตกดินสวยจังเลยนะ อากาศก็เย็นสบายนะลมพัดตลอดทั้งวันนะฮะ
ด้วยบารมี
พี่เหน่งจำชื่อได้เหรอพี่
องค์ปู่ปาริ จิต
คือไฟแดง
พิชิตมวลมารไพรี กราบปู่ลงถิ่น
ไปเธอเลยจะไล่ใส่หนัก้
ดินนี ขอบารมีองค์ปู่นำทาง
พอดีตอนช่วงนั้นคุณไปอยู่ภูหลวง คุณอยู่ด้านหน้าใช่ไหมพี่ก็หลอยอยู่ด้านนี้
อิมินาสการเรนะ ปาริจิตนคราช
กลัวว่าจะไม่เจอกัน
มหาลาภัง
แต่แต่ไปวันเดียวกัน
ประสิทธิเม
วันที่ห้าอยู่ที่ภูหลวงด้วยกันแต่อยู่คนละที่พี่เห็นละพี่ก็หลอยค่ะ
นะมะนาโค อิริยะเมตโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ
วันที่สี่พี่มาที่นี่
วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ ปู่ปาริจิตคำชู ให้ลูกรู้สู้กับปัญหา บนทางก้าวยากแสงสว่างมีปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหาเพราะแรงศรัทธาลูกจึงมา
ที่แล้วตอนนั้นหามืดมากหลงน่ะ
หา ปู่
หลงแล้วทีนี้เสร็จ ไปยืนที่ไปยืนฝั่งนู้นถามพี่ตูนว่า
โอ้นะฮะ
ปู่จ๋า
ลุงบอกจะลองไฟนะทุกคนนะ
ลูกมาแล้วนะลุงพล
จะลองดูนะไฟสปอตไลท์มาใหม่นะฮะ
หมู่มารผจญ
แต่ตอนนี้มันยังไม่ค่อยมืดเท่าไหร่นะครับ
หลุดพ้น
ไม่แน่ใจว่าถ้าลองจะมองเห็นชัดหรือเปล่านะครับนะ
ด้วยบา รมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตมวลมารไพรี กราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง ปู่จ๋า ลูกมาแล้วจำปาดง ก้มกราบสบง หนุนนำด้วยบุญความดี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตมวลมารไพรี กราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทางกราบปู่ลงทินดินนี้ ด้วยบารมีองค์ปู่นา
ตะวันใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วนะฮะ
คา ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปา นี ประทับดง
คุณลุงเล่นมุกอีกแล้วนะฮะมุกล้ม
จำปา นี
เอานะสำหรับท่านที่มารับชมคลิปก็อย่าลืมนะฮะดูให้สักสามนาทีก็ยังดีนะครับ
เดี๋ยวหนูไปรอ
อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ
พี่อนุวัฒน์
โอ้ยนอชายเพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงวังฟ้าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพอปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกเกินหกทุ่มเช้ามั่งหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมิย่อนี่หกหานั่นพ่อสอ
โอ้ลมแรงมาก เหมือนลมหนาวเลยนะฮะ
โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป
นะฮะเจ้าภาพมาติดต่อผ่านนะลุงจิมมานะทุกคน
สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรัก